สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 19 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 5 กับ 8 7 กับ 0 50 51 52 57 58 59 80 81 82 84 85 87 89 582 704 758 088 แล้วก็ 975 จับคู่ก็ 7887 5005 0880 เนาะ 582 704 758 088 แล้วก็ 975 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ นี่ที่เราทำไว้วันนั้นมันไม่ออกเนาะนี่ ที่ทำเอาไว้เมื่อวันที่ 14 เนาะ เราจับเลขคู่ให้เด้อของวันที่ 14 แต่วันนี้เรามาเปลี่ยนเป็น คู่คี่นะ 5 กับ 8 7 กับ 0 เนาะ เราจับล็อกนี้ให้นี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมลาวพัฒนาลาวเฉพาะกิจลาว VIP นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ